สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับ Audio Podcast EP 15 ในหัวข้อเรื่องที่ว่า ขันติบารมี หัวข้อนี้บรรยายธรรมโดยคุณหนูนันนะครับ โดยคุณหนูนะอยากบรรยายธรรมเรื่องขันติบารมีหน่อยนะครับ ทีนี้ เดี๋ยวนี้เราอาจจะได้ยินว่าเรื่องความเชื่อใน จิตวิทยา หรือพวกสายจิตวิทยาสมัยใหม่ ก็จะเชื่อว่า ความอดทนอดกลั้นอ่ะมันไม่จำเป็น มันเป็นการฝืนตัวตนแท้จริง มันฝืนอดกลั้นอดใจต่อตัวตนแท้จริง ทีนี้ ในทางพระพุทธศาสนาเนี่ย เขาเชื่อกันว่าคนที่มีขันติบารมีเนี่ยเป็นคนมีจิตใจที่เข้มแข็ง แล้วก็เชื่อว่าเป็นการสร้างบุญบารมีเป็นการเสียสละเหมือนอย่างพระโพธิสัตว์ เชื่อไหมว่าคุณหนูนะทุกวันเนี่ย เขาอยากไปเที่ยวห้างไปเที่ยวคาเฟ่ไปเที่ยวนู่นนี่นี่อะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าเพราะเรารักษาศีลเหมือนกันอันนี้ยกอย่างให้เข้าใจก่อน เราก็มีขันติบารมีตรงนี้เราก็อดทนอดกลั้นที่ไม่ไปไหนอยู่บ้านอยู่สงบเงียบไม่เข้าสังคม เพราะเรามีขันติบารมีในการบำเพ็ญบารมี ในการรักษาศีลไง แล้วก็ คุณหนูนะก็ เป็นแสงสว่างในด้านพลังงานนะคะอันนี้เดี๋ยวอาจจะพูดในหัวข้อถัดไปแต่บอกว่าภารกิจของคุณหนูเนี่ยมีภารกิจในทางด้านพลังงานแต่ยุติภารกิจทางโลกภายนอก ยุติภารกิจโลกภายนอกแต่มามีภารกิจทางพลังงาน มาช่วยคนทางจิตวิญญาณทางพลังงานแทน แต่ก็ทางโซเชียลก็ยังแอป X อะไรเงี้ยก็ยังเคลื่อนไหวเหมือนเดิม แล้วก็ YouTube นั่นแหละค่ะ ทีนี้ถ้าเราบอกว่า มีขันติบารมีหน่อยเนี่ย จิตใจดีงดงาม จิตใจมีขาตาซึ่งความอดทนอดกลั้นมันไปด้วยขาตา โดยตัวเองอ่ะความรักอ่ะมันรวมถึงขันติบารมีหรือความอดทนอดกลั้นด้วยนะ บางคนอาจคิดว่าขันติบารมีนั้นดูมันรู้สึกว่า มันดูแบบฝืนตัวตนหรือว่า มันไม่ใช่ตัวตนที่แบบนั้นนะคะ ทีนี้ถ้า คุณรู้เลยว่าถ้าคุณไม่มีความอดทนอดกลั้นเลย ชีวิตคุณมันทำอะไรก็ไม่ประสบสำเร็จเลยนะ คนที่มีขันติบารมีนะชีวิตทำอะไรก็รุ่งโรจน์รุ่งเรือง เหมือนการที่โดนมารประจนมารวิญญาณร้ายมารหรือมารโลกภายนอกคนภายนอกก็ตามที หรือบทสอบแห่งกรรมก็ตามที ชีวิตเรามันต้องมีบทสอบเสมอมานะคะ การที่นิ่งนิ่งเฉยๆ สบายๆชิวๆ go with the flow เดียวมันก็ไม่พอหรอก ก็อยากบอกว่าการมีขันติบารมีนั้นเป็นหนึ่งในหัวข้อของบารมี10ทัศของผู้บำเพ็ญจริวัตร ของพระโพธิสัตว์นะครับดังนั้นถ้าเรารู้ตัวว่าเป็น light worker สตาร์ซีดเลยเป็นพระโพธิสัตว์ตามแต่โพธิจิตที่มี ความรักความเมตตาแล้วก็ต้องมีขันติบารมีมาก ในการอดทนอดกลั้นอย่างเช่นมีคนมาบูลลี่เนี่ยสมมติว่า มีคนมาเราโพสต์รูปภาพโพสต์ภาพสวยวิดีโอคอนเทนต์ดีแล้วเราก็โดนคนบูลลี่เนี่ย ถ้าเราไม่มีขันติบารมีเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่าฆ่าตัวตายได้เลยอะไรเงี้ย <laughs> จริงไหมคะในนั้นก็พูดความจริงเพราะว่าถ้าเราไม่มีขันติบารมีเนี่ย เราไม่มีความอดทนอดกลั้นโดนคนบูลลี่ตัดสินวิพากษ์วิจารณ์เช่น หน้าไม่สวยตาไม่สวยฟันไม่สวยหรือจมูกอะไรเงี้ยหรือว่าถ้าคุณยอมให้คน ภายนอกตัดสินกันแล้วคุณก็ใช้ชีวิต แล้วก็คุณกลัวกังวลหรือว่าไงดี คุณจบชีวิตจากโลกนี้เลยคุณอยากลาโลกนี้แล้ว คนบูลลี่เยอะแล้วคุณด้อยค่าตัวเองคุณรู้สึกไม่มีคุณค่าเหลือเกิน คนที่รู้สึกไม่มีคุณค่าเนี่ยเป็นคนที่ไม่เข้าใจถึงการรักตัวเองอย่างถูกต้อง ความรักกับขันติบารมีเนี่ยมันไปด้วยกันได้ความรักตัวเองมันเป็น อยากบอกว่า ขันติบารมีหรือความอดทนอดกลั้นน่ะมันเป็นส่วนเป็นคุณสมบัติส่วนหนึ่งของความรักความเมตตานะครับ คนที่ มีความรักเมตตาจะมี เปรียบเสมือนมีภาชนะที่ ว่างหว่างรองรับพลังงานสิ่งต่างๆสิ่งอย่างได้ คนที่ใจอย่างเงี้ยมันจะค่อนข้างจะดีกว่า แล้วคนที่มีความเมตตาส่วนใหญ่จะเป็นเอมพาธ เนี่ยจะค่อนข้างเป็นมนุษย์ที่ค่อนข้างรับพลังงานผู้อื่นง่ายและรู้ว่า ถ้าใครส่งกระแสจิตหรือส่งพลังงานความคิดถึงหรือส่งพลังงานลบตามแต่กระแสต่างๆกระแสไม่ดีต่างแต่ ก็รับดูด้วยใจตรงนี้ รับรู้พลังงาน คนที่รับรู้พลังงานกระแสพลังงานละเอียดต้องฝึกจิต ต้องผ่านการฝึกฝน ธรรมบารมีหรือกระแสธรรมที่ว่า สามารถ จิตอุเบกขามากขึ้นแบบเข้า ถึงฌานสมาธิระดับหนึ่งถึงจะรับรู้ถึงกระแสพลังงานที่ คนอื่นส่งมา แล้วยิ่งคนอื่นส่งมาเราต้องอดทนอดกลั้นต่อพลังงานบางนั้น ชีวิตเราภายนอกปัญหามันก็เยอะอยู่แล้วคราวนี้เรามันยิ่งไปเจอกระแสพลังงานอีกทิ่มแทงอย่างนั้นอย่างนี้คุณก็อาจจะกังวลว่ามีใครไม่คิดไม่ดีแล้วเราหรือต้องผจญภัยเรื่องร้ายอะไร เพราะว่าผู้ที่บำเพ็ญ พวกชาวแสง lightworker หรือว่าพระโพธิสัตว์ จะต้องมีคำว่าขันติแบบมีจำไว้เพราะว่าถ้าคุณไม่อดทนกันคุณไปส่องแสงสว่างอะไรเงี้ยยิ่งยุคสมัยนี้ยิ่งไม่น่าไว้วางใจเท่าไหร่ เรายิ่งต้องสำรวมกายวาจาใจให้รอดว่าเราสามารถ มีคำว่าขันติบารมีได้ไหมถ้าเราไม่มีตรงนี้มันก็ใช้ชีวิตยากจริงๆคนที่มีขันติบารมีนั้นเป็นคนจิตใจแบบว่าแน่วแน่มั่นคง มีสัจจะปณิธาน มีความมั่นคงในสิ่งตัวเองทำมีความมั่นคงตั้งใจ คิดพูดทำสิ่งใดต้องแน่วแน่สิ่งนั้นเดี๋ยวค่อยพูดในหัวข้อ EP ถัดไปในเรื่องสัจจะบารมี เดี๋ยวค่อยพูดถัดไปนะคะ ตรงเนี้ยผู้อดทนอดกลั้นน่ะต้องมีสัจจะบารมีแล้วก็มีสิ่งที่ สามารถอดทนอดกลั้นปัญหาอุปสรรคแม้ความเจ็บปวดโรคภัยเบียดเบียนการเงินขาดแคลนสิ่งชั่วร้ายครอบงำหรือมารมืดก็ตามแต่หรือว่าอุปสรรคครอบครัวปัญหาความสัมพันธ์ คนที่ผ่านปัญหาเยอะขนาดนี้ แบบว่าแบบ power สัตว์จริงๆเสียสละได้ ยอมอดทนอดกลั้นได้อย่างที่คุณหนูนะบอกข้างต้นบอกว่า คุณหนูนะอดทนอดกลั้นไม่ไปคาเฟ่ไม่ไปห้าง ไม่ใช่เพราะอะไรเพราะว่า เราต้องการสร้างบารมีเราต้องการรักษาศีลเราต้องการบำเพ็ญบารมีต้องการอยู่คนเดียวเงียบมาช่วยคนทำพลังงานปลุกคนให้ตื่นรู้พลังงานกระแสจิตสำนึกส่วนตัวเรา สามารถแบ่งปันพลังงานให้ผู้อื่นได้ด้วยขาตา เมื่อเราจิตใจมีขาตาพลังงานเนี่ยก็สามารถส่งให้ผู้อื่นได้แล้วเราสามารถ ยิ่งโลกในสมัยนี้ออนไลน์มีโซเชียลออนไลน์แอป Twitter X หรือโซเชียล Facebook หรืออะไรตามแต่นะ TikTok อะไรเงี้ย ทีนี้เราใช้แอป X เนี่ยปัจจุบันเราใช้แอป X เราก็ใช้ในการเคลื่อนไหว หาบอกว่าส่งพลังงานดีต่อโซเฟอรี่ครอบครัวจักรยานเราหรือทำช่อง YouTube เป็นธรรมะ ธรรมทานให้ผู้อื่นได้ตื่นรู้ ดังนั้นเราก็ ช่วยเหลือคนทำพลังงาน ในการให้คนรู้สึกว่าอ๋อคำดีงามมันทำได้หลายทิศหลายทางนะ มันไม่จำเป็นต้องทำโลกภายนอกเสมอไป โดยเฉพาะช่วงนี้เดนะก็ จะทำโลกทำพลังงานแทน ดังนั้นถ้าเรารู้ว่าภารกิจของเราคืออะไร ก็ต้องมีคำว่าขันติบารมีจำไว้ ถ้าเราไม่มีเลยชีวิตมันไปได้ยากเพราะเรา ก็จะ ไม่สามารถอดทนอดกลั้นได้ไม่สามารถ ที่จะสามารถรับมือกับปัญหาได้เพราะเราอ่อนแอจิตใจเราอ่อนแอเกินไป เราต้องรู้ตัวว่าถ้าจิตใจอ่อนแอทำอะไรก็ไม่ขึ้นเลย เพราะว่าคนจิตใจอ่อนแอทำอะไรก็ เหมือนกับว่าโดนปัญหาหน่อยก็ร้องไห้เสียใจร้องไห้เป็นธรรมชาติร้องไห้ยิ่งดีร้องไห้ยิ่งแสดงออกคำอ่อนโยนคำรักเมตตาแต่ว่าถ้าคุณเอาแต่บ่นระงมร้องไห้หรือว่า เรียกร้องคำเป็นธรรมหรือว่าอะไรต่างๆเรียกร้องแบบว่า เรียกร้องสิ่งที่คุณบอกว่าคุณไม่มี โดยเฉพาะคุณต้องการสิ่งนั้นสิ่งนี้แต่คุณไม่เคยพึ่งพาตัวเองหรือคุณไม่ยอมแสวงหาด้วยตัวเองว่าสิ่งใดเล่าที่คุณสามารถทำได้ ถ้าเรามีมือมีแขนมีปากมีทุกอย่างครบในอวัยวะทุกอย่างครบส่วนแล้ว เราเองก็ต้องอดทนอดกลั้นแล้วก็ตั้งใจภาคเพียร บารมี ในการตั้งใจแน่วแน่ในการทำสิ่งดีงาม ถ้ารู้ว่าโลกใบนี้มันอะไรก็ไม่แน่ไม่นอน เรายิ่งต้องสัจจะบารมี ตั้งใจบารมีสัจจะปณิธานแล้วก็มีขันติบารมีอดทนกันทำตามสิ่งที่ เราพูดกับเบื้องบนไว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ใดตามแต่ ในการดึงดูดสิ่งดีหลายอย่างหลายอย่างเหมือนกัน ดังนั้นก็อย่าทำให้ตัวเองผิดหวังตัวเองรักตัวเองขอบคุณตัวเองแล้วก็ มีขันติบารมีต่อตัวเอง มีความซื่อสัตย์ซื่อตรง มีความอดทนอดกลั้นกับปัญหาอุปสรรคปัญหาอุปสรรคมันมาอยู่แล้ว การทำงานสิ่งใดต้องมีความอดทนอดกลั้นในการทำสิ่งต่างดังนั้นขอให้มีขันติบารมีในการทำสิ่งที่ปรารถนาให้สำเร็จลงเรื่อยได้ ให้ ลุล่วงได้ แล้วก็ขอให้สมหวังสมปรารถนานะคะคุณนะก็ ขอบคุณมากค่ะวันนี้จบ EP 15แล้วนะขอบคุณที่ฟังจนจบนะคุณนะ ก็ขอตัวไปก่อนนะคะขอบคุณที่ฟังจบนะขอบค่ะบ๊ายบายค่ะ